นะคะพบกับคุณพิษณุค่ะ
อืม เจ้าอะหัวใจ
เพราะใจ
เข้า ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
อ๋อ
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า นะ
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
หวงเหรอ พี่ทำไมหวงเหรอทำไมเนี่ย
รายการต่อไปนี้
มันทำไมมันชี้ไม่ได้เหรอ ฮะ ต้องเช็ดตีนก่อนเหรอเนี่ยเฮ้ยที่เราเนี่ยฮะไม่ได้แล้วเหรออะไรฮะไม่ทำไม ทำไมไม่ได้เหรออย่างนี้มันไม่ได้ ไม่ได้ไง รัก
ชอบชอบชอบ
รักความสะอาดสะอาดสะอาดนะ สะอาดสะอาดสะอาดโอ้สะอาด ลงมา ลงมา เครื่องสำอางรักใช่ไหมอะไรฮะ อะไร ฮะอะไร อย่านะ ของเธอใช่ไหม ของเธอ ทำไมโอ้ แพงนี่รักนี่ อย่าทำแบบนี้นะ ของรักใช่ไหมครับ แพงมากใช่ไหม
ก็ผมจะเข้าห้องน้ำ
จบข่าวแล้วนะคะ ขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะ ปัญญายะมัคคังนะโสวินทติ
สีลังคัจมาตังศีลเป็นของคุ้มกันอย่างอัศจรรย์ครับ
ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ความคิดนั้นสำคัญมากถือได้ว่าเป็นแม่บทใหญ่ของคำพูดและการกระทำทั้งปวง
นว
กล่าวคือ ถ้าคนเราคิดดีคิดถูกต้อง
พระราช ดำรัสของพระบาทสมเด็จดำรัสของ
ทั้งตามหลักวิชาและคุณธรรม คำพูดและการกระทำก็เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญ แต่ถ้าคิดไม่ดีไม่ถูกต้อง คำพูดและการกระทำก็อาจก่อให้เกิดความเสียหาย
ถ้าคิดไม่ดีนะ
ทั้งแก่ตัวเองและส่วนรวมได้ ด้วยเหตุนี้ก่อนที่บุคคลจะพูดจะทำสิ่งใดจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อนว่า กิจที่จะทำคำที่จะพูดนั้นผิดหรือถูก เป็นคุณประโยชน์หรือเป็นโทษเสียหาย เป็นสิ่งที่ควรพูดควรกระทำหรือควรงดเว้น เมื่อคิดพิจารณาได้ดังนี้ก็จะสามารถยับยั้งคำพูดที่ไม่สมควร หยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้อง พูดและทำแต่สิ่งที่จะสัมฤทธิ์ผล เป็นคุณเป็นประโยชน์และเป็นความเจริญ พระบรมราโชวาท
ดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว